ตักลูกรังอยู่หลังบ้านเท่าแก่ ห้าแนวเขตหรือว่าเขาอยู่ เดี๋ยวตักเลยเขตที่เขาจะว่าเอาเพราะมันคนละเจ้า เจอแนวเขตแหละทำแนวเขตอยู่ แล้วเราก็ไปแทงลงแทงลงแทงลง เอาลูกรังไป เอาไปจะหมดแปลงอยู่แล้ว หญ้า มันหลกด้วยฝนมันตกอะ ฝนตกดีหญ้ามันก็เลยหลก ได้เยอะเลยเนี่ยได้เป็นร้อยเที่ยวเลยมั้งเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ได้มาเอาซะนานลืมไง ว่าประมาณกี่เที่ยวเขาแก่ภาพเขาบอก10 กว่าเที่ยวน่าจะได้มั้ง เราก็ไม่รู้จำไม่ได้นานจัด เหลือเยอะ จะทำแนวเขตด้วย เนี่ยมันจะมีเต้าปูนปักอยู่ ลากเส้น เราก็ลากเส้นให้เห็นแล้วเราก็ไปยืนข้างล่างขุด ลากเส้นไว้ก่อน ใช้เคียงไว้ เดี๋ยวจะไปเลยเขตของเข้า เขาจะว่าเอา มาอีกฝั่งหนึ่งไปอีกเจ้าหนึ่ง ครับผม